ทำอะไรอยู่ฮะทำอะไรทำไมเราไปห้าหกเลยคะฮะมันใช่เหรอ ารักจุงเลยเ์น่ารักจุงเบย์น่ารักจุงเบย์จ้อิกงจ้อิ๋ทำอะไรอยู่ครับแฮปปี้ทำอะไร ไปไหนอะขมมิกไปไหนมานี่มามาเร็วมานี่มามาเร็วแฮปมานี่มา